สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผม วันนี้ผมก็มีของเล่นแปลกๆใหม่ๆจากของเหลือใช้มาอีกแล้วนะครับผม อ่าของเหลือใช้อันนี้ท่าน รู้ไหมว่าคืออะไรเอ่ยง่ายๆครับ นี่ไง นี่ครับ ปืนลมครับผมปืนลมง่ายๆนะครับผมง่ายๆ ง่ายนะครับผมง่ายๆไหม นี่ครับ แบบนี้นะครับ ง่ายๆวิธีทำไม่ยากนะครับผม ท่านอยากจะรู้ว่าทำยังไง ตามกันไปเลยนะครับผมไปเลยครับผม ปืนลมแบบง่ายๆกันเลยนะครับ อันนี้ก็คือไม้ไอติมแต่แบบใหญ่นะใช่นะครับใหญ่มากๆแล้วก็อ่า อันนี้ก็เข็มฉีดยาเก่าๆไม่ใช่เข็มนะครับหลอดหลอดหลอด หลอดฉีดยาเก่าๆนะครับ ก็ท่อที่สำหรับกั้นลูกโป่งนะครับผม อ่าเราได้แค่นี้แล้วก็มา เตรียมตัวทำกันเลยนะครับผม อันนี้ก็คือสว่านนะครับผม ก็เจาะนิดนึง เริ่มต้นทำกันเลยนะครับเดี๋ยวสักแป๊บนึง นะครับ หาอุปกรณ์นิดนึง นะครับ คั่นเวลานิดนึงนะครับ อ่ามาเริ่มต้นกันทำกันเลยนะครับ นะครับเข็มฉีดยานี่ก็ เดี๋ยว เราก็ทำการเอาไว้ก่อนนะครับผมเราเจาะสว่านก่อน ง่ายๆครับผม ตามที่ผมตั้งไว้ตรงนี้ นะครับผม เจาะสว่าน ที่เดิมครับที่เดิมที่เดิมโน้ตบุ๊กเหมือนเดิมนะครับผม ผมทำเครื่องหมายไว้ไหนเอ่ย อันนี้จะทำไงก็ท่าน ก็ ไว้ก่อนนะครับผม ว่างครับผมครับ ก็ ขยายรูที่หนึ่งครับผม นะครับ ดูจะได้ไหมนี่นะ นะครับ แป๊บนะครับเดี๋ยว เสร็จแล้วเราก็ ช่องที่พื้นมันร้อนนะครับผม เราจะขอ อ่ะ ลดนิดนึง ครับ เอา ประมาณนี้นะครับผม นะครับ เรียบร้อยแล้วครับ นี่กันนะครับ อย่างนี้ ที่ได้มาเมื่อกี้ ตรงนี้นะครับ สักแป๊บก่อนนะครับผม กาแฟนะครับผม เอาประมาณสักเอาหลอดกาแฟก็ หลอดนี้เราเอาประมาณสักเท่าไหร่ดี นะครับ สิบนะครับผม น้อยนะครับ นะครับ เยอะนะครับ เพราะว่า กล้องมันยาวนะครับผมมันจะหนักมากๆเลยนะครับผม ต้องให้กาวหนาๆหน่อยนะครับผม อ่ะ นี่ก็จะได้ปืน ใจเย็นนะครับผม เสร็จแล้วเราก็จะมา อ่ะ ตรงนี้ทำด้ามหน่อยนะครับผม ด้ามจับให้มันซื่อ นะครับ ครับ นะนะ
หรือไม่ก็ มันติดซัดไง เอาก้าแล้วข้าวเหนียวอ่ะ
ไปไป เรียบร้อย เรียบร้อยแล้วครับปืนที่เรา ปืนลมนะครับปืนลมที่ทำแบบง่ายๆนะครับผมเรียบร้อยแล้วตอนนี้พร้อมที่จะ ไปยิงนะครับผม ครับผมเป็นไงบ้างท่านเห็นคลิปแล้วเมื่อกี้นะครับผมว่า อานุภาพของมันก็คงไม่เท่าไหร่นะครับผมแต่เพียงว่าเป็น แบบอย่าง แบบอย่างต้นแบบนะครับผม แบบนี้นะครับใกล้ๆนะครับผม ใกล้ๆนะครับ นะครับ ใกล้นะครับผม พอเอาไว้เป็นตัวอย่างว่าท่านทั้งหลายที่ทำ อาจจะเอาไปต่อยอดนะครับผม ให้ดีกว่าผมก็ได้ ผมเพียงแต่เป็นแนวทางนะครับผมว่า ถ้าท่านจะทำปืนลมง่ายๆแบบนี้ก็ได้ หลอดนี้นะครับผม นี้นะครับ อาจจะหลอดเล็กไป แรงดันอาจจะน้อยหรือว่า อ่าอันนี้มันไม่แข็งแรง หนังยางเล็กนิดหน่อยสั้น อ่านิดหน่อย ไม่แข็งแรงแต่ ความ อะไรนะแรงดันมันน้อยอาจจะเพิ่มเป็นหลอดใหญ่ๆได้นะครับผมครับผมอันนี้พอเป็นต่อยอดแค่อ่าพอเป็นตัวอย่างนะครับผม ให้ท่านทั้งหลายไปต่อยอดได้นะครับผมอ่าสำหรับวันนี้ผมก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม ขอขอบคุณท่านทั้งหลาย ที่ติดตามชมคลิปของผมนะครับผมชอบกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ หรืออย่าลืม กดกระดิ่ง แจ้งเตือนนะครับผมเพื่อว่ามีคลิปใหม่ๆท่านจะได้รับชมโดยทันทีนะครับผมสำหรับวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากครับที่ติดตามชมคลิปของผมขอบคุณครับ